สวัสดีค่ะผู้ฟังสถานีวิทยุใจเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนามาติดตามภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยสำนักงานพัฒนาภาคสี่ส่วนหน้าจัดชุดส่งเสริมอาชีพจังหวัดสงขลาเข้าพบปะประธานกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อนทพ โดยเจ้าหน้าที่ชุดส่งเสริมอาชีพติดตามประธานกลุ่มออกผสมเทียมโค โดยให้คำแนะนำในการเลี้ยงโคและการสังเกตโรคที่เกิดกับโคให้กับนายปรีชาหมันเจริญสมาชิกกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อนทพ กลุ่มบ้านตลิ่งชันณบ้านเลขที่สิบเอ็ดบ้านคูน้ำรอกหมู่ที่เก้าตำบลนาทับอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาและนี่ก็เป็นภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะ